ไปหาแน่น้ำทงบุญไปครับทำออกจากพื้นที่นี่เด้อ
ลงอยู่บ่สูง
เออลงไหนอยู่มันเก่งกันด้วย
เย็ด
ไปเลยลูกไปเลยพยายาม เลี้ยงก็คือง่วยละวะ ไปบ่มีกล้วยแล้วเนาะน้ำมันนี่ โอ้มีกับบ่มีปัญญาอะไรคือเก่าล่ะ ไปเลยไปเลย อันพ่อสิผูกไว้ใต้ต้นไม้เด้อ ให้เวลา15 นาทีเด้ออย่าให้ระยะพื้นที่สักนี้เด้อ15 นาทีต้องกลับมาสิผูกไว้กับต้นไม้นี่เด้อลูกเด้อ ให้มันเห็นเด้อ ขี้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  ขี้แตกวะขี้แตกวะ เข้าซัก เข้าซัก ซัก ซัก ซัก
มันบ่มีหูคือกันเบิดเลยวะ
ซัก นี่แหละครับไซบีเรียนก็คือเวลาออกจากบ้านนี่ไม่มีหูครับแต่ถ้าอยู่ในบ้านนี่จะเรียกยังไงก็มานี่คือเหตุผลของไซบีเรียนนะครับเป็นทุกตัวครับเวลาออกบ้านสิบ่มีหูบ่แม่นว่าสิแลนซ่าแลนเร็วกับซังกับบ่มีหูเก่าครับซักมานี่ดิซัก ซัก มานี่มานี่กันมานี่กัน มานี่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  มานี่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  หูมีแหละครับคันตาเนี่ยเห็นมานี่มานี่มานี่ มานี่กันมานี่กันมานี่กัน
สตาร์เนี่ยเห็นมีหู
มานี่กันมานี่กัน มานี่กันมานี่กัน
ลิ้นหอยแล้ว
นี่นี่นี่หูมีแล้วครับ นี่น่ารักจังเลยน่ารักเอานั่งลงนี่นั่งลงนั่งลงกันนั่งลงพักเหนื่อยกันนั่งลงพักเหนื่อยกัน วันนี้ได้ออกมาจากบ้านนะครับ ขอสัมภาษณ์หนะครับเวลาได้ออกมาจากบ้านวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ร้อนค่ะ ร้อนมากๆเลยค่ะ อากาศมันร้อนไม่มีน้ำมาให้กินด้วยเลย
พิธีกรจะหันหลังใส่กล้องสิครับ
อ๋อข้าวสากมันพูดได้นะครับผมก็คืออันนี้ถามกันสดๆพูดสดๆเลยนะครับผม แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับได้ออกมาข้างนอก
อ๋อขี้แตกไปรอบนึงค่ะเมื่อกี้ค่ะแล้วก็เยี่ยวเหี่ยไปรอบนึงค่ะคือได้ออกมาปลดปล่อยก็ดีบ้างนะคะได้ออกมารีแลกซ์
อ๋อ ครับผมวันนี้ก็น้องบอกว่าได้ออกมารีแลกซ์รู้สึกว่ามีความสุขมากแล้วก็มีเด็กๆมานั่งชมด้วยนะครับมานั่งเฝ้านี่ก็คือ FC ตัวยงนะครับมาเฝ้านะครับ รู้สึกยังไงครับที่เด็กๆมานั่งเฝ้าเป็นรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีใจมากค่ะที่มี FC มากขนาดนี้รู้สึก มีความสุขมากเลย
อ๋อ นี่แหละครับก็คือ น้องเขาก็รู้สึกที่มี FC นะครับผม แล้วก็ อันวันนี้วันแล้วตอนนี้เขาสั่งอยากกลับหรือยัง
อยากแล้วค่ะ แต่ก็ขอเวลาอีกแป๊บนึงได้ไหมคะกำลังมีความสุขเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวน้องบอกว่าขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งนะฮะขอไปหา FC อ่ะไปหา FC มาหานะมาหาข้าวสากหน่อย FC เอาเดินมา FC มาจับมาจับเร็วมาจับเร็วเห็นไหมเขามาทักหาเขามาหา FC เนี่ย จับจับ ป้ากลับบ้านเร็ว ถึงเวลากลับแล้ว FC ทุกคนใครมีจักรยานขี่ตามมาเลยนะครับผม เอ๊ะมันธรรมดาเนี่ย ไม่รุ่นนะ FC ทุกคนวิ่งตามเขาสากนะเขาสากจะวิ่งแล้ว สากจะวิ่งแล้วเหยียบหมากูเด้อเหยียบหมากูเด้อ วิ่งให้ทันเขาลูกวิ่งให้ทันเขา วิ่งให้ทันเขา
มึงแลนละตี
วิ่งให้ทันเขาสิ วิ่งให้ทันเขา
อ้วนหลาย
อัน ยาย ในบ้านมีไก่ปะ
นี่หลายปล่อยไหม
เอาไปกัดเอาไปกัดไก่ไปกัดไก่แล้ว
ไปไป
โอ้ยทำไงเนี่ย
ไปไปไป
อะไรมาท่านเนี่ย
ไปไป
นั่นแหละครับ ก็คือว่า ทุกคนเนี่ยรักข้าวสากสี่ตัวนะครับ ชาวบ้านจะรักข้าวสากมากที่สุด เวลาข้าวสากออกมาเนี่ยเขาจะเปิดประตูบ้านให้เลยว่ามากัดไก่เลยมากัดไก่เลย พ่อกันไหมมืออื่นเนอะ แล้วพรุ่งนี้อยากเห็นตัวไหนข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวสาก
เอาตัวได้ก็ได้
ถ้าอยากดูไปดูในคลิปนะขี้เกียจเอาออกไปแล้วไปแล้วกลับ ไป